เรียกว่าเป็นคู่พี่น้องที่สนิทสนมและคอยซัพพอร์ตกันอยู่เสมอนะฮะสำหรับ สอง สาวสวยมากความสามารถเกรซ กาญจน์เกล้าครับแล้วก็แกรนด์ กรณ์ภัสสรซึ่งหลังจากที่แกรนเนี่ยได้ประกาศเลิกลากับหนุ่มอย่างเด่นคุณไปแล้วนะสาวแกรนก็ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้โสดมากแถมเหงามากด้วยล่าสุดพี่สาวสุดที่รักอย่างเกรซก็เผยว่าก็มีให้กำลังใจน้องสาวอยู่ตลอดเขาก็มีบ่นเหงาบ้างตามประสาคนโสดแต่ตัวเองก็ไม่ได้มีการแนะนำหนุ่มๆให้นะเพราะว่าเรื่องหัวใจให้น้องสาวเนี่ยเป็นคนเลือกเองครับส่วนเรื่องความรักของตนนั้นก็ยังเรื่อยๆยังไม่มีแพลนวิวาห์เพราะยังสนุกกับการทำงานอยู่ครับ
ก็ยังไม่ใกล้ยังไม่สละอะไรทั้งสิ้นยังก่อนยังทำงานไปเรื่อยๆอยากชอบทำงานยังอยากทำงานยังไม่ได้อยากมีชีวิตคู่หรือมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นคนอินกับการแต่งงานหรือว่าแบบโอ๊ยงานแต่งหรือว่าแบบชีวิตคู่หรือว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนอินเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะอินเรื่องการใช้ชีวิตอิสระอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่เป็นแบบตัวเราที่ถามว่ามีพูดถึงเรื่องอนาคตก็ให้หลายๆคู่เขาคุกเข่าไปก่อนเราเข่าไม่ค่อยดีก็ยังไม่ต้องคุกตอนนี้ก็ไม่รีบสบายๆ
ล่าสุดเห็นพี่แกรนเขาบอกว่าโสดมากเหงามากอันนี้มีแนะนำหนุ่มๆมาให้น้องสาวไหมคะ
ไม่ค่ะให้น้องสาวเจอเองดีกว่าเรื่องเรื่องความโสดนี่ก็คือต้องให้เขาเพราะบางทีเขาก็มีลงสตอรี่แบบเพ้อๆของเขาบ้างว่าแบบบางทีมันก็เหงานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออแต่ว่าตอนมีแฟนก็นอนทั้งวันนะก็ไม่น่าเป็นไรมากก็บอกน้องว่าสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเขาก็นั่นแหละค่ะก็ทำงานค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ปล่อยเพลงใหม่แล้วด้วยฟังกันยังเปิดห้องรอแล้วนะ
ตอนแรก
ชื่อเพลงน่าตีสุดๆ
พระเอก เอ็ม วี เขาก็นึกว่ากิ๊กกักเนาะ
อ๋อไม่ไม่เป็นแบบการร่วมงานกันเฉยๆใช่ก็ยังคงเป็นสาวโสดอยู่ก็ทำเพลงสไตล์สาวโสดไงเข้าใจปะทำเพลงที่มันตรงกับชีวิตจริงของนางอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะคุยนะอะไรอย่างงี้
แต่นางดูมีความสุขนะ
ก็ดูมีความสุขค่ะคือแกไม่ได้ดูนี่เลยก็แค่แบบลงสตอรี่ตัดพ้อไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกก็ happy กับชีวิตโสดแหละน้องอ่ะเป็นกำลังใจให้นางให้นางโสดนานๆทำงานไปก่อนบอกเลยว่าไม่ต้องรีบ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ